ดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเป่าลมไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GBL 18v-120 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเป่าลมไร้สายนะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมี ตัวข้อต่อนะครับ1อัน หัวเป่า แล้วก็ หัวเป่าในที่แคบนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ในรูในที่แคบนะครับ ใบคู่มือการใช้งาน เดี๋ยวจะหมุนเครื่องให้ดูก่อนเดี๋ยวหมุนเครื่องให้ดูหน่อย หมุนเครื่อง โอเคเดี๋ยวจะดูสเปค ตัวนี้สเปคเครื่องนะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 18 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับลมจะปรับได้2ระดับมีเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่ เดี๋ยวเราจะต่อไอ้จุกดำก่อน อันนี้คือ step แรกนะครับแล้วต่ออีกอันนึงเป็นตัวกลางเพื่อเพิ่มความยาวเอาออกกัน ตัวนี้ก็ต่อเพิ่มความยาวได้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มความยาว โอเค เดี๋ยวผมจะมา ใส่แบตเตอรี่นะครับ ลองฟังเสียงของเครื่องกันดูนะครับ นะครับ อันนี้คือลมเบอร์ 1นะครับ นี่คือเบอร์ 2โอเค เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่เป็นอีกจุกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะใส่ไอตัวปากดูดในที่แคบให้ดูนะครับ นะครับไอตัวนี้นะครับก็เวลากดมัน นะครับก็จะเข้าไปในพวกรูที่เราเจาะฝังพุกนะครับ ก็เวลาเราเจาะมันจะมีฝุ่นอยู่ข้างในนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป่าก่อน และถ้วยตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันคุ้งออกมานะครับ ไม่คุ้งออกมาเยอะก็ใช้ฝุ่น ตัวกรองตัวนี้ช่วยนะครับ โอเค เดี๋ยววางเลย โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ